ไปขึ้นเวที ไปขึ้นเวทีขึ้นเวทีเลย ขึ้นเวทีโอ้ยสุดยอดนี่ ขึ้นเวทีไปขึ้นเวทีเลยไปขึ้นเวที เอาตะปูไปด้วย ไปขึ้นเวทีเลยไปขึ้นเวที พอแล้วใช่ไหม ไปเลยไปเลยไปเต้นไปเลยขึ้นเวทีขึ้นเวที เอาตะปูไปด้วยเอาตะปูไปด้วย
ตะปูไม่มาเตี้ย
เอาตะปูไปโชว์เอาตะปูไปโชว์ข้างบน เอาไปโชว์เรียบร้อยโอเคเอาไปแต่เจี๊ยบโอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปทีเย้ เดี๋ยวโชว์หน่อย ไหนตะปู ขึ้นเลยผ่านแล้วขึ้นเลย ผ่านแล้วขึ้นเวทีเลยขึ้นเวที ผ่านยังผ่านยังผ่านเปล่า ผ่านไหมโอเคขึ้นเลยเต้นเลย ปลดปล่อย ผ่านเปล่า ขึ้นเลยไปปลดปล่อยเลย ปลดปล่อยเลยผ่านยัง ปลดปล่อยเลยไปปลดปล่อยเลย ผ่านแล้วปลดปล่อยเลย ผ่านยังผ่านแล้วผ่านแล้วไปปลดปล่อยเลย เฮ้ยงอเลยเปล่าเดี๋ยวดิ ดูดิ ไปเอาตะปูเก็บไว้เก็บไปเลย ไปเลยเอาเก็บไว้นี่ลึกเอาไปเอาไปไปปลดปล่อย ไปปลดปล่อยไปปลดปล่อย ปลดปล่อยเลย ไปปลดปล่อยจบไปปลดปล่อยเลยเอาตะปูไปด้วยเอาตะปูไปด้วย เก็บไว้เก็บไว้เก็บตะปูไว้ ไปเก็บไว้ไปเก็บไว้ ไหนพี่หน่อย โอ้ยสุดยอดพี่หน่อยสุดยอดเก็บไว้เก็บไว้เอาไปโชว์เอาไปโชว์ ได้ไหม ได้ป่ะทะลุไหมงอ กระเป๋า นำโน้นอยู่โน่นอยู่ชาร์จ ได้ไหม เอาตะปูงอไม่เอาตะปูมาไปเอาตะปูมาไปหยิบมาตะปูเราอะ เอาตะปูที่งอมา หยิบมาตัวหนึ่ง หยิบมาโอเค โอ้เก็บไว้เลยเป็นหลักฐาน เก็บไว้เลยไว้เป็นที่ระลึกเราหลุดโลหลุดแล้ว โชว์ให้บอสดูโชว์ให้บอสดู ให้พี่จัมโบ้ดู ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่บอล ขึ้นเลย พาเพื่อนๆกันไปพาเพื่อนๆกันไปใครผ่านแล้วผ่านไปให้บอสดูไปให้บอสดูเอาไปให้บอสดูไปให้บอสดู เอาไปโชว์บอส เอาไปให้บอสดูไปให้พี่จโบ้ดู โอเค โอเค เอาไปให้บอสเลยไปให้บอสดูไปให้บอสดู ไอ้
เก็บกระโปรงไว้เป็น
เก็บไว้ เก็บไปเลย ได้ยัง เอาไปเอาตะปูมาเก็บเอาตะปูมาเก็บเว้ยโอ้
แม่หอมทำได้
โอ้ย ฮะ โอ้เก็บไว้ เดี๋ยวดูวิดีโอนะ
ขอเสียงคนทำได้
เอ้ย โอเค
ทำได้ทำได้
สุดยอดโอเคเก็บไว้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  โอเคครับ งอเบ้าตะปูอยู่ไหน ไปเอามาใหม่ไปเอามาไปหยิบมาอันไหนก็ได้ โอ้สุดยอด
วันนี้ทุกคนเอาชนะความกลัว
เอามาโชว์เก็บไว้เก็บไว้เอาไปให้บอสนี่ให้บอสให้บอสดู
ปัญหาอุปสรรคที่เกิดมา
เออ
พังทลายหมดเลยนะ
ให้บอสให้บอสดูให้บอสแล้วถ่ายให้เดี๋ยวถ่าย
อุปสรรคทั้งหลาย
เอาให้บอสเอาให้บอสดู เอาไปให้บอสดูไปให้บอสให้บอสให้บอสดู ไป เอาตะปูมาดู โอเค การต่อสู้ ผ่านยัง ผ่านยังเอาตะปูมาไปขึ้นเลยไปร้องเลยขึ้นไป ผ่านยัง ผ่านยัง ผ่านเปล่าเอาไปให้บอสเอาตะปูไปให้บอส ตะปูอยู่ไหนไปหยิบมา ไปหยิบมาไปเอามาไปเอามา เอาไปให้บอส เอาไปให้บอสแล้วถ่ายรูปไปมานี่มานี่ ไปให้เกินไปที่เปล่า ให้บอสให้บอสให้บอสดูก่อนให้บอสดู โอเคเก็บไว้เก็บไว้ บอสมาข้างหน้าบอสมาข้างหน้า โอเค โค้ชมาข้างหน้าดิมาข้างหน้า มาข้างหน้า จะได้ถ่ายรูป เออ ได้ ที่คนนอนมา บาลังศรัทธาผ่านไหมผ่านเปล่า โอเคไปเอาตะปูมาไปเอาตะปูมา อยู่ไหน หยิบมา ได้ผ่านไหม ผ่านยัง เดินไปให้ถึงที่จุดหมาย ตอกยัง ตอกยังเอาตะปูมาดิ เอาตะปูไปส่งบอส ผ่านยังผ่านไหมเอาตะปูมาไปเอาตะปูไปฝากบอสเอาตะปูมา
ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน มาถ่ายรูปกันก่อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนเพราะมันมีเพื่อนเราบางท่านอาจจะต้องเดินทางนะครับเพราะต้องนั่งเครื่องบินนะครับเราก็ถ่ายรูปกันก่อนก่อนที่เราไปกินข้าวนะ
ผ่านเปล่า
เสร็จแล้ว
ไอ้ต่อเอา
ตากล้องเตรียมอยู่ที่นั่นแล้วนะครับ
กำให้แน่น
พวกเราเข้ามา
เร็ว
มาเลยมาเลยมาเลยมาถ่ายรูปกันก่อน
ด้านหน้านั่งลงด้านหน้านั่งลง
เอาเลย
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้เอาทำได้
สู้มาเลยครับ พุ่งกันไปนะครับ
เอาเร็ว
โอ้โห
ท่านประธานท่านรองรู้ไหมมีความสุขมากเลยวันนี้เห็นพวกเราผ่านการทดสอบได้
ไหน ไหน ผ่านเปล่า ไหน
อ้าว
ผ่านเปล่าเอาไปให้บอสเดี๋ยวเอาไปให้บอสถ่ายรูปเอาไปให้บอสเก็บไว้
มาถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
เอาถ่ายรูป
เดี๋ยวตอนกินข้าวเสร็จรีบเข้ามาเพราะตอนบ่ายคือหัวใจสำคัญของการสัมมนาครั้งนี้
ข้างหน้า
โอ้ มาถ่ายรูปเลยแล้ว เดี๋ยวจะมือนะครับอาทานข้าว
นะครับตอนนี้ก็รอช่วงเวลาการถ่ายรูปนะครับ รอการถ่ายรูปนะหมอเอลงเลย ถอยหลังอ่ะ นะครับตอนนี้ก็ช่วงบรรยากาศของการถ่ายรูป